ยกขายก ยกขา
มา
จามหนัก ปีหน้าเฮาได้เป็นกองหน้าเด้อ
สวัสดีค่ะ
ต้องมีกูแล้ว
สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้มาพบกับช่องควานเจียวเอลเฟนนะคะ
ปีหน้าอีไปเป็นแบ็คขึ้นคือเก่าละ เดี๋ยวเริ่มเป็นแบ็ค
นี่น้องบัวบานนะคะ
มานี่
ฝึกเตะบอล วันแรกนะคะ
สูง
ควานเจียวกำลัง
ถอยหลังถอยหลังก่อน
ฝึกน้องนะคะ
ถอย
ให้เป็นนักฟุตบอลที่ดีนะคะ
สูงแล้วสูงก่อน สูง
เกือบถือ เกือบถือ มาลุ้นกันนะคะ ว่าบัวบานจะเตะโดนหรือเปล่านะคะ
จอดแน่ๆนะ ตั้งมันเนี่ย
เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้
โอ้ยลุย
ว
โอ้ยบัวมึงอะเตะ โอ้ย เอาเดี๋ยวดูไหม ฮะโอ้ย เดี๋ยว เอา บนสูงแล้ว เอาใจเย็นใจเย็น เอา
บัวบอก
บนสูง
อะไรก็ห้ามไม่ได้ ตอนนี้ห่วงของกินกับพี่โอนมากเลยค่ะ
เตะ
เตะ
โอ้ย
ผ่าน
เอา
เออ
โอ้
<laughs>
ยขา
สิได้เตะบ่เนาะมื้อนี้เนี่ย ต้องหัดเป็นฝึก ไว้นะคะเผื่องานช้างโอ้โหเหยียบเลยค่ะเหยียบเลยตอนนี้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว บนสูงบนเตะ
เตะ ความจังไหนบัดนี้
เตะข้างซ้ายมันเตะสลับเหรอ เตะเฮ้ย
เตะเตะมาลูกเตะ
โอ้ยเตะจังไหนเตะจังไหน
อ๋อเขาเคลียร์บอลเคลียร์บอลอยู่
เตะบอลบอก
เคลียร์บอลอยู่
เตะ
เตะมาลูกโอ้โห
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใหม่เดี๋ยว เด็กดื้อนะคะ เด็กดื้อเตะบอล ฝึกวันละนิดนะคะแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ฝึกเจ้าบัวนะคะ
มือที่
เตะบอล
โอ้ ไอ้มันทุ่ง
เกือบถึกแล้ว
มา
เตะ นั่นแหละ เมื่อกี้โดนนะคะเมื่อกี้เตะโดนหรือว่า เจียวเคลียร์ไปถือขาลูกวู
เฮ้ย เฮ้ย ขายกขายกไม่เอาไม่เอายกขา ยกขา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถอยยาวครับถอยยาว
บนสูงเร็วบนสูงเฮ้ย มันมืนมืด ไอ้คนนี้ก็บอก เอาไหมเอาไหม มา
ไปใช้มาเมื่อมือไปใช้มา ฮะ ฮะหัวเป็นห่วงแห้งเลยฮะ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  ฮะ
มานี่มา
วันนี้หายทั้งวันเลยไม่รู้ไปไหน มีคนเห็นเขาก็บอกให้ไปเอามา จังไหนคู่กันดีเถอะมานี่มานี่ อย่าคู่กันมานี่ เร็วลูกบาสอะลูกใหญ่เลยนี่ตรงนู้นอะ นู่นอะ เดี๋ยวน้องอ้นไปเอาลูกบาสมาให้นะคะมีลูกบาสลูกใหญ่นะที่ FC ส่งมาให้นะคะ มาเป็นคนซ้อมนะบนนินไปแล้ว บนนินไปดูพี่บัวว่าเตะบอลยังไง เฮ้ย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  เออ
นั่นลูกไง
อืม
ยกขา ไม่เอายกขา ยก ยก เฮ้ย
เฮ้ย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 เอ้ยเกือบโดนเกือบโดน เกือบโดนนะเกือบโดนนะ มีกล้วยอยู่ไม่ใช่เหรอหรือว่ากล้วยหมดแล้ว เริ่มเก่งแล้วนะคะพี่บัวนี่ก็คือแบบ ฝึกอะไรก็จำหมดเลยเก่งมากพี่บัวเนี่ย เน้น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  อืม ตึงตึงตึงเฮ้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 ก่อนจะเตะนะคะ เตะลูกโทษให้ดูหน่อยเตะลูกโทษให้ดูหน่อย
ยกขา ยกขาบนสูงยกขา
เออเน้นๆเลยเมื่อกี้
ถ้าไม่ตายเอา ตามมาจำ
<laughs> ผ่านอยู่ดอก ตี อุ้ยอุ้ยเจียวเจียวเจียวเบื้องบนนี่มันขึ้นไปหยังนะมันเป็นกองหยังรถ หือลงมา โอ้ยสิขึ้นไปเฮ็ดหยังลูก หือสิขึ้นไปทำไม เก็บลูกบอลเก็บลูกบอลไอ้อะไรนะทุ่มนะที่เขาที่แบบออกนอกสนามแล้วเขาก็ทุ่มอ่ะ เออ ชุดบาสเออชุดบาส
เอามาขึ้นเร็ว
เก่งมากพี่บัว เออ มีถอยยาวนำ เออ ไป หนึ่งสองสามเอ้ย เก่งเก่งเก่ง
ถอยหลังก่อนเร็วถอยหลัง ระยะเลย
หืม หืมหืม สิได้บ่ลูกนี่ สิได้บ่ลูกนี่ เอาคือขามบัดนี้
สัดไปสัดมาหรอก บอลเข้าวิ่งเข้าโกเลยแล้วกัน
จับแลนกับกูดิ พี่เจ้าว่าจับบอลวิ่งเข้าโกเลยนะคะ
ไม่พอใจเอาหอมมา หอมเร็ว เยี่ยมมา ไม่พอใจ
เอ้ยไม่พอใจแล้วไม่พอใจแล้ว
บนสูง
อ่ะ
ยกขาด้วยยกขา
มาดูอีก
ยกขา ยกดีเยี่ยม
เตะไหมเตะ
เก่งอะไรมันถนนเนี่ย
<laughs> เอารอบสุดท้ายแล้วนะคะนี่ เออ โอเคนะคะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องควานเจียวเอเลฟเฟนด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ